สวัสดีครั
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
บ
สวัสดีคุณปอนแล้วก็คุณภูวินด้วยนะคะแฟนคลับเยอะมากๆแฟนๆเยอะมากๆเป็นยังไงกันบ้างคะแฟนๆคะ หลังจากที่ได้ฟังเพลงแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างคะ โอเคค่ะ นะวันนี้ดิฉันนะคะ <laughs> เปิ้ลๆนะคะก็จะเป็นตัวแทนของแฟนๆนะคะได้พูดคุยแล้วก็ทักทายสัมภาษณ์คุณปอนแล้วก็คุณภูวินด้วยนะคะเดี๋ยวให้คุณปอนแล้วก็คุณภูวินได้กล่าวทักทายแฟนๆให้หายคิดถึงก่อนนะคะเรียนเชิญค่ะ
สวัสดีครับทุกคนคิดถึงกันไหมฮะ บอกเลยว่าตื่นเต้นมาก
อ่ะ ซึ่งจริงๆแล้วไหนๆมันเป็นครั้งแรกจาก VR เนอะที่เราได้เจอกัน
ใช่ครับ
น่าจะมีคนที่มาใหม่กันเยอะอยู่ ไหนใครเจอพวกเราเป็นครั้งแรกขอเสียงหน่อยได้ไหม
เออ
โอ้เยอะเยอะ เยอะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรียกว่าอะไรดีด้อมแล้วกัน
ครอบครัวของพวกเราแล้วกันนะ
ครอบครัวของพวกเราเนาะ
ใช่ครับใช่
ครับด้อมปอนด์ภูวินแล้วกันเนาะ ยินดีต้อนรับนะครับ
Welcome ฮะ
ค่ะ <laughs> นะคะก็ทักทายแฟนๆไปพอแบบหอมปากหอมคอกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์พูดคุยเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อให้ได้แฟนๆได้รู้จักกับคุณปอนแล้วก็คุณภูวินมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะคำถามแรกนะคะช่วงเวลาว่างค่ะทั้งสองท่านมีกิจกรรมอะไรพิเศษกันบ้างคะ
ครับผมถ้าเกิดเป็นของผมใช่ไหมครับกิจกรรมยามว่างเนี่ยคือทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าผมมาชอบเต้นใช่ครับผมก็ช่วงนี้ก็จะค่อนข้างแบบเวลาว่างก็ออกไปเต้นอะไรออกกำลังกายสักหน่อยอะไรเงี้ยฟิตเนสบ้างอะไรบ้างครับผมใช่ครับ
อืม ค่ะแล้วคุณภูวินล่ะคะ ค่ะ
ครับผมก็ของผมช่วงเวลาว่างก็จริงๆแล้วคือผมเป็นคนชอบทำงาน
ค่ะ
แล้วก็ผมเป็นคนชอบลุย คือผมจะชอบทำ activity ที่มันลุยครับผมเช่นออกกำลังกายไปเล่นกีฬาหรือไม่ก็เล่นดนตรีครับผมก็เลยมันจะเป็น activity ที่แบบหลายๆครั้งจะร้อนและเหงื่อออกโดยเฉพาะช่วงออกกอง
ใช่ครับใช่ ครับ
ใช่ค่ะอย่างเช่นแบบกิจกรรมกลางแจ้งนะคะจะมีอากาศร้อนเหงื่อออกบ้างแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของเส้นผม
ครับ ครับ ครับผมใช่
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเหงื่อแล้วก็สิ่งกวนใจของเราอีกหนึ่งอย่างคือ
เลย
โอเค
รังแค
ใช่ครับใช่
นะคะรังแคสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกท่านนะคะมีแบบเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับรังแคแล้วก็มีวิธีจัดการอย่างไรบ้างช่วยแชร์ให้แฟนๆฟังหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ครับ ยังไงครับคุณภูวินปกติแล้วเวลาที่คุณแบบว่าเนี่ยมีปัญหาเรื่องรังแคคุณจะทำยังไง
คือจริงๆแล้วเรื่องรังแคเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆไม่เป็นเรื่องน่าอาย
ใช่ครับใช่
ใช่ค่ะ
เลย
ใช่ครับ
ซึ่งอ่ะมันก็จะมีหลายๆอย่างที่เราสามารถทำได้และหนึ่งในนั้นคือการเลือกใช้แชมพูที่ถูก
ใช่ครับ
ว้
ครับผม
ต้อง
ใช
าว
่
ค่ะซึ่งแชมพูพร้อมครีมนวด 2 in 1 จากอะไรนะคะ
จากอะไรครับ
ต้อง 2 in 1 ด้วยต่อด้วย 2 in 1 ด้วย Head and Shoulder 2 In one นะคะ เพราะว่าจะเป็นทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวดในหนึ่งเดียวเลยนะคะเขาจะมีประสิทธิภาพที่ช่วยขจัดรังแคได้อย่างตรงจุดด้วยนะคะเอาละค่ะ
ครับ ครับผม
เดี๋ยวมาถามกันต่อเลยนะคะเอาจริงๆก็คือได้ฟังไหนนะอยากจะไปเหมาเลย เพราะว่าวันนี้แฟนๆเหมา Head and Shoulder 2 in 1 กันแบบเกลี้ยงเชลเลยไหน
ฮะขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะไหนขอเสียงคนที่เหมา
จริงเหรอ
Head and Shoulder 2 in 1 หน่อยได้ไหมคะ
โอ้ยเยอะเหมือนกันนะ
เยอะเหมือนกันใช่
ใช่ค่ะ คือแบบเหมากันแบบบางคนนี่คือแบบเป็นรถเข็นเลยนะคะ ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะนะคะแล้วก็ไหนๆก็ฟื้นฟูหนังศีรษะสุขภาพดีกันแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าให้ลองเปลี่ยนทรงผมของอีกฝ่าย
ครับ
ต่างฝ่ายต่างเปลี่ยนกัน อยากให้อีกฝ่ายเปลี่ยนทรงผมแบบไหนคะ
อ๋อครับอ่าผมคุณนะตอนเนี้ยผมคุณอะยาวกว่าผมอะนะรู้ป่ะ เออ ซึ่งบอกแล้วปกติเนี่ยผมจะไว้ผมยาวมาตลอด แต่ทุกวันนี้ก็คือผมสั้นกว่าคุณแล้ว เป็นไงครับคุณอยากให้ผมเปลี่ยนทรงอะไรไหม
เอ้า
มีอีกไหม
ผมได้ตามที่ผมปรารถนาแล้วผมโอเคแล้ว
โอเค อ่า
ผมโอเคแล้วคือก่อนหน้านี้เขาผมยาวผมยาวมาก
ยาวมาก
แล้ว
ค่ะ
ใช่ฮะ
ผมเคยคุยกับเขาว่าแบบเอออยากเห็นเขาผมสั้นเขาก็ทำให้ด้วยก็เลยแบบ
ถ้างั้นคุณลองไว้ผมยาวแบบผมก่อนหน้านี้ไหมจริงๆตอนนี้ก็ใกล้เคียงได้อีกนิดนึง
ฮะ ผมติดซีรีส์เรื่องหนึ่งแล้วสิแต่ว่าเดี๋ยวถ้าได้เดี๋ยวจะไว้ให้
อ๋อที่เรื่อง โอ้ มีใครอยากเห็นภูวินไว้ผมยาวไหมฮะ
เอางี้เอางี้มีขอทีมผมสั้นกับทีมผมยาวขอเสียงทีมผมสั้นดีกว่า อ่ะขอเสียงทีมผมยาวมัดใจหน่อยดีกว่า
อยู่ที่ผมยาวมัดใจนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วถ้าคุณภูวินล่ะคะ อยากจะให้คุณปอนเปลี่ยนทรงผมหรือว่าเปลี่ยนสีผมแบบไหนดีคะ
โหจริงๆแล้วอ่ะผมชอบทรงนี้มากแต่สิ่งที่อยากเห็นจริงๆอ่ะ
ครับ
คืออยากเห็นเขาย้อมสีเป็นสีแบบ
สีอะไรฮะ
สีทองสีขาว
สีทอง สีสว่างเลยนะคะ
เป็นสีสว่างเพราะว่าเห็นเขาชอบพูดถึงแบบเนี่ยโกโจซาโตรุเป็นแบบไอดอลของเขาก็เลยอยากเห็นเขาแบบเป็นผมสีขาวซะบ้าง
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ เอาจริงๆแล้วผมอยาก
ผมว่าเท่นะ
เท่อะเท่อะจริงๆแล้วอยากลองนะแต่ว่าพอดีว่าเดี๋ยวจะ Leap Day จะเปิดแล้วผมก็เลยอาจจะต้องแบบว่าไว้ผมดำไปก่อนอ่า
เอางี้เอางี้ขอเสียงคน support ปอนผมสีขาวหน่อย
โอ้
เนี่ยเสียง support เยอะขนาดนี้คุณต้องทำแล้วไหม
โห เดี๋ยวไว้สีขาวมันจะหล่อเกินอีกเดี๋ยว
อันแน่
ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยในเรื่องของการแสดงกันหน่อยนะคะนี่เลยค่ะ กับซีรีส์ VR คือเรารักกันค่ะ ขอถามหน่อยได้ไหมคะว่าตอนนี้แฟนๆติดตามกันถึง EP ไหนแล้วนะคะ ค่ะอยากจะให้ทั้งสองท่านนะคะคิดว่าสิ่งไหนได้แชร์ว่าสิ่งไหนที่ยากที่สุดแล้วก็ท้าทายที่สุดสำหรับซีรีส์นี้คะ
ผมว่าส่วนตัวนะคือมันจะมีสิ่งที่ยากสองอย่าง อย่างหนึ่งผมเคยพูดแล้วคือจำนวนคนในซีนแต่ผมว่าอีกอันหนึ่งที่เราไม่เคยพูดกันเนี่ย
ครับผม
คือความร้อน
ความร้อนใช่
ประเทศไทยร้อนมาก
ครับผม
ใช่ค่ะประเทศไทยร้อนมาก
ใช่แล้วเราถ่ายกันตอนช่วงสงกรานต์อย่างเงี้ย
ช่วงสงกรานต์ใช่
ช่วงเดือนที่ร้อนที่สุดของปีของประเทศไทยก็คือแบบโอ้โหทรมานมากแล้วผมอยากจะเล่าให้ฟังว่า
ครับ ประมาณมาก
มันจะมีซีนที่เป็นหลายๆซีนที่ทีมเขาอยู่ในมหาลัยใช่ไหมมันจะเป็นห้องที่แบบวาดภาพเนาะนึกภาพออกใช่ไหม
นึกภาพออกค่ะ
ห้องที่วาดภาพอะ ห้องนั้นน่ะอยู่ในมหาลัยอยู่บนชั้นบนสุดเกือบจะดาดฟ้าแสงส่องเปรี้ยงแล้วตรงนั้นไม่มีแอร์แล้วผมต้องอยู่ตรงนั้น
อืม โอ้โห
อ๋อ
ประมาณเกือบ20คิวผมบอกเลยว่าทรมานมากๆเลย
ก็คือห้องที่แตะจมูกใช่ไหมห้องนั้นอ่ะ
ใช่ใช่
ใช่ ร้อนจริงครับผมใช่ตอนนั้นจำได้เราไปถ่ายขนาดเข้าแบบไม่ค่อยเยอะนะน้องพีมรู้สึกได้เลยว่าค่อนข้างร้อนมาก
อ่าฮะ อ่า
อืม
อ่าใช่
คุณร้อนว่าอากาศหรือคุณร้อนว่าเขินผมป่ะ
โอ้ โอ้เดี๋ยวนี้มันชมเราก็ไม่ อ๋อครับผมก็ทั้งหมดนะครับผมโดยรวมอะ
อืมโดยรวมโดยรวมอ่าแปลว่ามีการเขินมีความเขินนิดนึงเหรอ
ใช่สองอย่าง โดยรวมเออ เอาก็เขินทุกซีนปกติ เอาแล้ว
ความร้อนแล้วใช่ไหมคะ
รอแล้วครับรอแล้วเดี๋ยวนี้ชงเก่งเดี๋ยวนี้ชงเก่งนะ
ค่ะนี่เลยนะคะ
เอ๊ะร้อนทำไมอ่ะนี่เขาก็เปิดแอร์นะ
เอาสงสัยคุณฮอตเกินผมร้อนอ่ะมา
เออ
โอเคไหมโอเคไหมพอใจไหมครับ
ค่ะ อ่ะ
อยากเล่นอยากเล่น
และตอนนี้นะคะซีรีส์เดินทางมาถึง EP 13 พุธนี้ก็จะเป็น EP 14 แล้ว ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตอนที่ฟินเลยนะคะเพราะว่า น้องพีมจะพาแฟนไปเจอคุณพ่อคุณแม่ที่เชียงใหม่ เป็นยังไงกันบ้างคะคือเล่าความรู้สึกให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ก็
ครับ
ไม่มีอะไรอะครับก็แค่พาแฟนไปเจอพ่อแม่
โอ้โห
จริงจังใช่ไหมจริงจัง
ไม่ไม่ก็แค่ตัวพีมก็แค่รู้สึกว่าไม่ได้กลับบ้านนานแล้วอยากไปเที่ยวกับเพื่อนๆ
ครับ
อ๋อ
ก็เลยไหนๆไปจะต้องกลับบ้านอยู่แล้วแล้วอยากเที่ยวกับเพื่อนอยู่แล้วก็พากลับบ้านไปเลย
เปิดตัวเปิดตัวแบบจริงจังไปเลยใช่ไหมคะ
อาจจะไม่ได้เปิดตัวแค่ไปเที่ยวกันเฉย
เออ
เออแค่ไปเฉยๆแค่นั้นเองใช่ครับ
เคยไปเที่ยวเฉยๆนะคะ
ๆครับผม
ใช่
ค่ะแล้วภูมิล่ะคะไปเจอพ่อแม่แฟนอาการเป็นยังไงคะเกรงไหมคะ
ครับผม โอ้โหมันก็ต้องทำตัวไม่ถูกกันธรรมดาอยู่แล้วเป็นปกติครับผมสมมติแบบว่าคือเราแทบไม่เคยเจอพ่อแม่เขาเลยเนี่ยไปเจอครั้งแรกมันก็ต้องมีความแบบสุขุมมีความแบบเกรงๆนิดหน่อยอะไรอย่างนี้
อ่า
ใช่แต่เราได้มีละลายพฤติกรรมครับผม
ครับผม
ค่ะและอยากจะขอหนึ่งประโยคให้กับ EP 14 นี้หน่อยได้ ไหมคะเริ่มจากคุณปอนก่อนก็ได้ค่ะ
หวานเจี๊ยบฮะ
โอ้โห
ผมบอกแล้วว่า EP ที่ผ่านมาหวานอยู่แล้วเดี๋ยวมันจะหวานขึ้นไปเรื่อยๆถึงตอนจบเลยครับผม
หวานเจี๊ยบนะคะและคุณภูวินเลยคะหนึ่งประโยคสำหรับ
นะฮะ
EP 14 ที่จะถึงนี้ค่ะ
สายตาของผมมันว่างเปล่าเหลือเกินเพราะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
อะไรครับ อ๋อก็เดี๋ยวเราไปเชียงใหม่ไงเออเดี๋ยว
อ๋อ 14คือเชียงใหม่แล้วเหรอ
เดี๋ยวผมเผลอๆ spoil นะ ถ้าผมขอพูดครับผมก็
อ่า หวานฉ่ำ
หวานฉ่ำกับหวานเจี๊ยบนะคะ
ใช่ฉ่ำแบบฉ่ำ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 
มีเสียงกรี๊ดจากด้านบนด้วยนะคะ และถ้าเราสองคนมี character ตัวละครไหนที่อยากลองเล่นบ้างไหมคะหรืออะไรที่อยากจะลองรับกับบทบาทนี้คะ
ครับเอาใครก่อนคุณก่อนหรือผมก่อนดี
เป็นคุณปอนก่อนก็ได้
คุณก่อนเลยครับ
คุณ
ค่ะ
เพราะว่า
ก่อนนะ ผมอยากเล่นเป็น bad boy ครับผมแบบ คือแบบ bad boy มากๆอะไรเงี้ยครับ
แบดบอยแบบมากๆเลยนะ
ใช่ครับอยากลองดูไงคือที่ผ่านมาเราเล่นแบบอย่างปลาบนฟ้าก็อาจจะเล่นเป็นแบบว่าแบบ
ละมุนละมุน
นักศึกษาละมุนละมุนแล้วอะไรเงี้ยเพื่อนนายก็แบบดราม่าแล้วเนี่ยเราอยากลองเป็นแบบว่าเป็น
ค่ะ ค่ะ
bad boy มากๆบ้าง
ว้าวรอติดตามเลยนะคะแล้วคุณภูวินเลยคะบทบาทไหนที่อยากจะลองรับบ้างคะ
ใช่
ผมรู้สึกว่าแบบตลอดที่ผมเคยเล่นมา ผมโดนจีบตลอดเลยผมเลยรู้สึกว่าผมอยากลองจีบคนอื่นบ้างครับผม
โดนจีบตลอดอยากเป็นคนไปจีบเขาบ้าง
ใช่อยากมีบทบาทที่ได้จีบคนอื่นบ้างครับผม
ฟินกันเลยนะคะอ่ะและนอกเหนือจากงานแสดงนะคะมีงานในวงการแล้วทั้งสองท่านอยากจะทำงานอะไรอีกไหมคะที่อยากจะทำนอกจากงานในวงการ
ครับผมถ้านอกจากงานในวงการเนี่ยผมอยากลองเปิดร้านอาหารครับ คือ
แสดงว่าเป็นคนชอบทำอาหาร
โอ้ ไม่ใช่ครับจริงๆแล้วผมเป็นคนทำอาหารไม่ค่อยเป็นแต่เราเคยมีโอกาสได้ไปเหมือนกับถ่ายรายการที่ต่างประเทศอะไรเงี้ยแล้วทำอาหารเลยแบบว่าอยากลองเปิดร้านอาหารดูแบบเป็น
ค่ะ อืมค่ะ
feel แบบ healthy หน่อยๆอะไรเงี้ยครับผมใช่
อื มค่ะ
ยิ่งช่วงนี้แบบว่าอินแบบดูแลสุขภาพก็อยากลองเปิดร้านแบบ healthy เลย
ร้านต้องแน่นแน่นอนใช่ไหมคะ ค่ะแล้วคุณภูวินล่ะคะ
ครับผม โหถ้านอกวงการเหรอ นอกวงการยากมากเลยครับผมแต่ว่าเอาเป็นอาชีพที่ตอนแรกคิดจะทำก่อนที่จะมาอยู่ในวงการแล้วกันก็คือ
ค่ะ
ตอนแรกอยากทำงานเป็น financial analyst ครับผม
อื
ใช่ทำงานด้านการเงินหรือทำงาน
ม
consulting ครับ ใช่
แสดงว่าเป็นคนละเอียดเป็นคนถี่ถ้วน
ครับผมครับครับ
ค่ะเห็นคุณปอนเพิ่งไปตัดผมมาใหม่นะคะแล้วก็เจาะหูมาด้วย
ครับผม ครับ
เออเอออันนี้อยากรู้ยังไม่ได้คุยกันเลยทำไมอยู่ๆไปเจาะหู
นะ
คือเรื่องมีว่าผมมาคิดมานานแล้วว่าเนี่ยแต่ถ้าเกิด VR จบเนี่ยผมจะทั้งตัดผมทั้งเจาะหูเลยอะไรเงี้ยแล้วบวกกับตอนนั้นนะคุณไปเที่ยวด้วยแล้วผมว่างไง
อื ม อ๋อ
เออคุณไปเที่ยวผมว่างใช่ผมก็เลยคิดในใจว่าเออมันไม่มีอะไรทำไว้ลองหาอะไรแบบทำเล่นๆดูก็เจาะหูเลย
อ่
ครับ
นี่เลยนะคะนี่คือที่มาของการเจาะหู
า
ใช่ครับใช่ใช่
นะคะค่ะแฟนๆชอบไหมคะ ค่ะและถ้าให้ลองเปรียบเทียบให้อีกฝ่ายเป็นอะไรก็ได้หนึ่งอย่างจะเปรียบเทียบให้อีกฝ่ายเป็นอะไรคะเริ่มจากคุณปอนก่อนก็ได้ค่ะ
โห
แบบให้ภูวินเป็นอะไรใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ค่ะ มีคนกระซิบมาว่าแมว
ครับ เป็นอะไรดีนะ
<laughs> ด้านข้างมีกระซิบมาว่า
อ๋อ คุณอยากเป็นอะไรครับคุณอยากเป็นอะไร
คุณอยากให้ผมเป็นอะไรผมเป็นได้หมดเลย
จริงๆแล้ว อ่า อะไรนะ
เป็นของผม
เป็นอะไรเป็นของผมเหรอนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเป็นแมวก็ได้ครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วไม่คือ ผมเคยเห็นแมวคุณแล้ว
ครับผม
ฮานะคุณเอามาให้ผมเล่นผมรู้สึกว่าเออมันน่ารักดีเขาบอกว่าแมวน่ารักเหมือนเจ้าของอะไรเงี้ยผมก็
ครับ ครับ
และ
ไงครับเป็นไง คมไหมคมไหม
ผมอยู่ผมอยู่
คมไหมฮะ คิดตั้งนานเมื่อกี้นี่คืออ้ำอึ่งนี่คือคิดอยู่เลย
ค่ะและคุณภูวินล่ะคะอยากจะให้คุณปอนเป็นอะไรคะ
ผมรู้สึกว่าเขาเหมือนหมาโกลเด้นที่สุดครับ
น่ารักอบอุ่น
ตัว ตัวใหญ่แต่ว่าขี้เล่นครับผม
แต่ว่า กิเลนอ๋อโอเค
ตัวใหญ่ขี้เล่นนะคะน่ารักเลยทีเดียวค่ะ
ครับ
ครับ
และตอนนี้ก็ใกล้จะถึงวันเกิดคุณภูวินแล้วคุณปอนได้เตรียมของขวัญหรือว่าได้เล็งๆอะไรเซอร์ไพรส์คุณภูวินไว้หรือเปล่าคะ
เล็งแล้วผมถามเขานานแล้วด้วยว่าอยากได้อะไรสรุปคุณอยากได้อะไรครับคุณพร้อมจะพูดออกสื่อให้ทุกคนได้รู้เลยไหม คุณบอกผมตอนนั้นคุณอยากได้อะไรคุณถึงเวลาแล้วล่ะให้ทุกคนไป
อ๋อคือนี่คือใช้ให้พูดเลยเหรอ
เอาพูดเลยก็ได้ไม่ติดนะครับ
อ๋อก็ อืม <laughs> เดี๋ยวรอเป็นเซอร์ไพรส์ทีเดียวแล้วกันให้คนให้ไม่ให้คนอื่นเขาเซอร์ไพรส์ไง
หรือยังไง อ๋อเซอร์ไพรส์ทีเดียว
ได้ค่ะให้คนอื่น
เรารู้กันแล้ว
ครับ
ใช่เดี๋ยวให้คนอื่นเซอร์ไพรส์ไปดีกว่าอ่า
ลุ้นตามไปด้วย ได้ค่ะอ่ะ แล้วตอนนี้คุณภูวินนะคะได้ข่าวว่าจะครบรอบ 21 ปีแล้วลงทุนซื้อของขวัญเป็นตัวเองหนักมาก
ครับผม
อยากให้ spoil หน่อยได้ไหมคะว่าเป็นอะไร
โห คือบ้านเลยเหรอซื้อให้ผมไหมได้ไหมครับ บ้านของเล่น ไม่ก็ไม่เชิงเปย์หนักครับผมแต่ว่าก็กะจะทำแบบห้องนอนใหม่
อื
อ่า
ม
เป็นห้องนอนในเขาเรียกว่าอะไรในอุดมคติละกัน
ห้องนอนในฝันเลยใช่ไหมคะ
ห้องห้องนอนในฝันใช่ซึ่งก็น่าจะใช้งบเยอะอยู่เพราะว่าอยากทำให้มันเป็นกึ่งสตูดิโอดนตรีด้วยครับผม
ค่ะ โอ้โห ก็คือแบบว่าเป็นทั้งห้องนอนแล้วก็เป็นสตูดิโอด้วย
ใช่ ใช่นิดๆหน่อย
ต้องเป็นห้องนอนที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะอ่ะและถ้าอีกหนึ่งข้อค่ะถ้าขอพรให้อีกฝ่ายหนึ่งข้ออยากจะขอพรให้อีกฝ่ายอย่างไรบ้างคะเริ่มจากเอาครั้งนี้เริ่มจากคุณภูวินก่อนบ้างกันนะคะเชิญค่ะ
ๆครับผม โหขอพรให้อีกฝ่ายเนาะ ก็
ยังไงฮะ
จริง
รู้เวลาพูดมันจะเขินๆหน่อยครับ
มันใช่ใช่คำถามวันนี้มันจะเขินๆแต่ก็ขอให้โชคดีในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่ทำขอให้เจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็ขอให้มีความสุข
ค่ะ
ครับผม
มากๆไม่ว่าจะอยู่ด้วยกันหรือไม่อยู่ด้วยกันนะ
ครับผม
หลายข้อเลยนะ <laughs>
ครับ
เดี๋ยวให้คุณปอนนะคะขอพรให้กับคุณภูวินค่ะ
ครับผมก็อยากจะขอให้คุณนะครับผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วกันเพราะว่าผมเห็นว่าช่วงนี้คุณทำงานค่อนข้างเยอะแล้วก็วิ่งกองค่อนข้างบ่อยอะไรเงี้ยยังไงก็อย่าลืมดูแลสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมใช่
ค่ะและถ้าขอพรให้กับแฟนๆในที่นี้ค่ะคุณปอนแล้วก็คุณภูวินจะขอพรอะไรให้กับแฟนๆคะ
จริงๆแล้ว
อะไรนะขอให้ถูกหวยรับหนึ่งเลยขอให้ถูกหวยรับหนึ่ง
หวยเพิ่งออกไปนะคะ
ขอให้ จริงๆแล้วอยากขอให้ทุกคนมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นมาในชีวิตแล้วก็
ครับผม
อยากจะขอให้ ถ้ามีโอกาสก็มาเจอพวกเราบ้างแล้วก็
ครับผม
balance ชีวิตตัวเองให้มีความสุขที่สุดเท่าที่ทำได้ครับผม
ค่ะเป็นพร
จริงๆแล้วก็อยากจะขอให้ทุกคนถ้าเป็นไปได้ก็อยู่กับพวกเราไปนานๆหน่อยนะครับผม
โอ้โห แฟนคลับแฟนๆรับพรไหมคะ
คือเอาจริงๆพวกเราสองคนแบบดีใจมากนะที่แบบวันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เป็นอีเวนต์เปิดของเราสองคนแล้วก็มีทุกคนมาให้กำลังใจเยอะมากๆผมก็ดีใจมากๆเลยครับผม แล้วก็ขอให้กดบัตรได้ด้วยนะครับผม
ใช่ขอบ
โอ้โห ขอให้กดบัตรได้
ไหนมีใครจะไปเจอกันเดือนสิงหาไหม We Are Forever ไหม
เชื่อว่า 99% ในที่นี้เลยนะคะที่ไม่ได้ยกมือก็คือถือโทรศัพท์มือถืออยู่ <laughs> นะคะเพราะฉะนั้นก็เป็น moment ที่ดีวันนี้นะคะอย่าลืมติดแฮชแท็กไปที่อะไรนะคะ Head and Shoulder 2 in 1 X ปอนภูวินอุ้ยน่ารักมากเลยข้างบนนะคะเดี๋ยวให้คุณปอนแล้วก็คุณภูวินทักทายแฟนคลับข้างหลังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไหนไหนไหนขอเสียงชั้นสองหน่อยได้ไหม โอ้โหชั้นสองชั้นสามเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ค่ะชั้นล่างอย่ายอมนะคะขอเสียงชั้นล่างหน่อยค่ะ ขอเสียงชั้นสองหน่อยค่ เอาละค่ะ และเดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะนำทุกท่านเข้าสู่กิจกรรม Lucky Fan นะคะจาก Head and Shoulder 2 in 1 นะคะ ผู้โชคดี Lucky Fan ทั้ง 10 ท่านพร้อมไหมคะ พร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะขอเรียนเชิญนะคะ ผู้โชคดี Lucky Fan ทั้ง 10 ท่านนะคะ ถ่ายภาพโพลารอยด์ร่วมกับคุณปอน และ Lucky Fan ท่านที่ 2 นะคะ หลังจากจบกิจกรรมนะคะ สามารถไปรับรูปโพลารอยด์ได้นะคะ ที่บูธของ Head and Shoulder นะคะสำหรับ Lucky Fan ท่านนี้มีภาพ reference มาด้วยนี่ขยับมาด้านหน้านิดนึงนะคะ โอ้โห ฟินมาก ภาพนี้ฟินมาก แล้วก็เป็นภาพที่ทุกคนจะต้องเก็บความประทับใจไว้นะคะ Lucky Fan ท่านที่ 3 ค่ะ เรียนเชิญค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ Lucky Fan ตื่นเต้นนะคะ คิดท่าไม่ออก mini heart ได้นะคะ โอ้โห อันนี้เป็นท่าจ้องตา ละลายแล้วนะคะ ดิฉันละลายแล้ว และ Lucky Fan ท่านที่ 4 ค่ะ Number 4 ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ เรียนเชิญ Lucky Fan ท่านที่ 4 ด้วยนะคะ นี่ค่ะเขาบอกว่ามีท่าขยำโอ้โห โมเมนต์สุดน่ารักนี้นะคะ จะถูกถ่ายทอดออกมาเป็นภาพโพลารอยด์พร้อมลายเซ็นของคุณปอแล้วก็คุณภูวินนะคะ และ Lucky Fan ท่านที่ 5 ค่ะ ด้านล่างนะคะ ตาร้อนแล้ว ขอบพระคุณมากค่ะ Lucky Fan ท่านที่ 7 เรียนเชิญค่ะ พร้อมนะคะ โอ้โห ฟินแทนนะคะ ฟินแทนคนตาร้อนนะคะ Lucky Fan ท่านต่อไปเรียนเชิญค่ะ Lucky Fan ท่านนี้จะเป็นท่านที่ 7 นะคะไอ้ท่านที่ 8 นะคะ ท่านที่ 8 พร้อมนะคะยิ้ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ Lucky Fan ท่านที่ 9 ค่ะ Lucky Fan ท่านที่ 9 เรียนเชิญเลยค่ะ Lucky Fan ท่านที่ 9 นะคะ มี reference มาให้ดูด้วยนะคะ และทุกท่านที่เป็น Lucky Fan นะคะ โอ้โห นี่เลยนะคะ อันนี้เป็น แฟนคลับนะคะที่ เจอกับคุณปอและคุณภูวินนะคะหลายรอบแล้ว ภาพนี้น่ารักมากจริงๆค่ะ และตอนนี้นะคะ Lucky Fan ทั้ง 10 ท่านนะคะก็ถ่ายรูปโพลารอยด์เสร็จแล้ว และพิเศษด้วยเพราะว่าจะได้ทั้งลายเซ็นทั้งของคุณปอแล้วก็คุณภูวินไปด้วยดีใจไหมคะ และแฟนๆท่านอื่นค่ะ วันนี้นะคะอย่าลืมค่ะ ใครที่อยากจะเป็นผู้โชคดีแบบนี้ ติดตามกิจกรรมดีๆของ Head and Shoulder 2 in 1 ได้เลยค่ะ และตอนนี้อยากจะให้นะคะ คุณปอนแล้วก็คุณภูวินนะคะ ฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยได้ไหมคะ ที่มาในวันนี้ และส่งกำลังใจจากทางบ้านมาดูกันมากจริงไหมคะ
ครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ เพราะว่าเดือนนี้เดือนหน้ามีอะไรให้เซอร์ไพรส์มากันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับเราสองคน
ใช่ครับ ใช่ผมไว้รอติดตามกันนะครับ
ค่ะ ตอนนี้รอติดตามกันเลยสำหรับวันพุธที่จะมาถึงนี้อีกแค่ 2 วันเองนะคะ และก็ต้องขอขอบคุณคุณปอแล้วก็คุณภูวินด้วยค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณชวนากรสิริรัตน์นะคะตำแหน่ง P&G Key Account Manager ค่ะ ขึ้นถ่ายรูปนะคะ ร่วมกับคุณปอแล้วก็คุณภูวินนะคะ และลำดับต่อไปค่ะ ขอเรียนเชิญคุณปาริชัดเพชรน้อยนะคะ ขออีกหนึ่งช็อตนะคะ ขออีกหนึ่งช็อตค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะ ขอขอบคุณผู้บริหารทั้งสองท่านด้วยค่ะ และ ท้ายที่สุดนี้นะคะ มีแฟนๆ แอบกระซิบมาว่า อยากให้คุณปอนแล้วก็คุณภูวินโพสท่าเท่ๆ ให้แฟนๆ ได้เก็บภาพความประทับใจนี้ด้วยนะคะ เชิญเลยค่ะ และอีกหนึ่งท่าค่ะ ด้านข้างนี้ด้วยนะคะ ฟินกันไหมคะแฟนๆ และตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรา มาถ่ายภาพวีฟี่เก็บภาพความทรงจำนี้นะคะ กับคุณปอนและก็คุณภูวินรวมไปถึงแฟนๆทุกท่านด้วยค่ะ ทุกคนเตรียมท่าเลยนะ ท่าแรกชูแขนขึ้นให้สุดเป็น mini heart ยื่นแขนขึ้นให้สุดเป็น mini heart นะคะ ขอให้นะคะคุณปอนแล้วก็คุณภูวินนะคะไปเซ็นชื่อนะคะเซ็นลายเซ็นนะคะที่รูปโพลารอยด์ของทั้งผู้โชคดีกับ lucky fan ทั้ง 10 ท่านด้วยนะคะ ขอเสียงกรี๊ดดังๆขอบคุณคุณปอนและคุณภูวินด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านมากฟินกันไหมคะแฟนๆ